อันนี้เมนูอะไรครับ
นาโช่ค่ะ เป็นสไตล์เม็กซิกันแบบแท้เลยค่ะ
นาโชไหมจ๊ะ
นี่จะเป็นอะโวคาโดนะคะเขาเรียกกัวคาโมเล่
อะโวคาโด
จะเป็น sour cream อันนี้พริกจาลาปิโน่พริกเม็กซิกันแท้
ปลาถึงไหม ลูกกิน
นี่จะเป็น green sauce นะคะ
เลยกินด้วยไม่ได้
ให้ความ จัดจ้าน อันนี้ชุดนี้หนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ เป็นเนื้อนะคะ
ขอบคุณมาก